MT07 นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็น่าจะเป็นคันแรกนะฮะในจังหวัดกระบี่นะ ก็รูปทรงที่แปลกตานะฮะ ไฟหน้าที่ได้ออกแบบมาใหม่นะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ย่อลงสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในรายการไบเกอร์พาเที่ยวนะครับวันนี้เรามีของเด็ดนะฮะจะมารีวิวกันเจ้าตัวนี้เลยนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็เป็น MT07 นะครับเกนสาม เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ความแรงของมันเนี่ยจะสนุกมากแค่ไหนนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะบัดนี้ หืมแค่เสียงก็กินใจแล้วนะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนี่ รถใหม่ล่าสุดเลย เบรกก็ คือแบบ สุดยอดมาก นี่แค่เกียร์หนึ่งนะฮะเกียร์หนึ่งล่อหกสิบละ โอ้ โคตรแรงหน้าจอแบบใบ นะ ดูชัดขึ้น โอ้สุดยอด MT07 นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็น่าจะเป็นคันแรกนะฮะในจังหวัดกระบี่นะ ก็รูปทรงที่แปลกตานะฮะ ไฟหน้าที่ได้ออกแบบมาใหม่นะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ย่อลงเหลือขนาดเล็กนิดเดียว แล้วก็ดิสเบรกคู่นะครับที่ให้มาใน รูปแบบเดียวกันกับของ MT09 นะฮะ เบรกทีนี่บอกเลย แบบคือมันมันไม่มีระยะที่ลื่นไหลนะฮะ นี่เอาจริงถ้าสมมุติว่าทำเวลาเนี่ยทำเวลาได้ดีมากเลยนะ เป็น MT07 เครื่องสองสูบนะฮะ อัตราการเร่งเนี่ยก็เลยจะเร็วนิดหน่อย ตกใจเลยตำรวจอยู่ด้วย <laughs> แรงมากท่านผู้ชม คือทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทันสมัยกว่าเดิมนะฮะ หน้าจอรูปแบบใหม่นะครับ แอล อี ดี ผมขับเมื่อคืนตอน ตอนค่ำๆเนี่ยแสงแสงกลางวันเนี่ยที่เป็นเป็นเป็นในหน้าจอของ แอล อี ดี ทั้งหมดเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยมันก็ไม่ไม่จ้าเกินนะครับ ตอนกลางคืนมันก็ดูชัดด้วยนะ ผมก็แปลกใจว่าตอนกลางวันเนี่ยมันชัดแล้วกลางคืนมันจ้าขนาดไหนตกลงมันมันจะ drop แสงมาให้เนี่ย ถือว่าโอเคมากเลยแหละ แล้วก็อัตราการเปิดเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเปิดดีๆเนี่ยยกล้อนะฮะ โหโคตรแรงเนี่ยโห ขนาดผมขับอยู่แค่เกียร์สองนะล่อไปร้อยยี่สิบกว่าแล้ว ผมยังเปิดไม่หมดเลย ถ้าเปิดหมดนี่ยกล้อ การควบคุมเนี่ยถือว่า สะดวกสบายแบบ มันไม่เกร็งไม่อะไรนะฮะในหน้าจอเนี่ยก็จะมี การบอกนะครับ การบอกข้อมูลต่างๆนะครับ เริ่มจากขวามือก็เป็นเกียร์นะ เกียร์ตัวใหญ่ชัดเลยนะครับ แล้วก็เวลานะครับด้านล่างก็ตัวใหญ่กว่าปกตินะครับ โดยรถส่วนใหญ่เนี่ย อ่าเป็นรถ ยี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวเล็กๆเราดูไม่เห็นนะซึ่งมันมันมันต้อง มันต้องเลงอ่ะ มันต้องเลงดูว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ว่าของ MT07 เนี่ยตัวใหญ่มากนะดูชัดเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างซ้ายก็จะเป็น จอสถานะแสดงน้ำมันเนี่ยครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ เกือบจะเหลือครึ่งถังแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงกลางที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือความเร็วในการขับขี่อยู่ตอนนี้นะครับ ถือว่าคมชัดเลยทีเดียว
หลังจากที่ผมได้ทดลองขับเจ้า MT07 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าเจ้า MT07 ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับการขับขี่ในตัวเมืองมากนะครับ ไม่ว่าเราจะมุด เราจะขับช้าๆนะครับ เจ้า MT07 เนี่ยจะเป็นรถที่ ทำได้อย่างง่ายดายมากเลยนะครับ มันจะทำให้เราไม่เมื่อยมือด้วยนะครับ และต่อไปนะครับผมก็จะมารีวิวดีไซน์ที่ได้ออกแบบใหม่สำหรับเจ้า MT07 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ไปลองขับมาแล้วเราก็ต้องรีวิวแล้วเลยนะครับว่าไอ้เจ้า MT07 คันนี้นะครับมันจะมีอะไรใหม่มั่งนะก็มีใหม่มาอยู่แล้วแน่นอนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ต้องอัปเดตใหม่ครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างรับชมกันเลย อย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถมองและก็สังเกตได้ง่ายเลยว่าไอ้เจ้า MT07 เนี่ยมันเหมือนรุ่นพี่มันก็คือไอ้เจ้า MT09 เนี่ยแหละมันถอดแบบแล้วก็มันแอบเอาของพี่มาใส่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดที่มันมันเอาของรุ่นพี่มาใส่มันมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับจุดที่สองนะครับทางเจ้า MT07 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้เปลี่ยนใหม่ก็คือจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับมีดีไซน์มาจากรุ่นพี่อีกแล้วนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นตัว Y นะฮะตัว Y นี่ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยสองฝั่งเนี่ยจะเป็นไฟ Daylight นะครับไฟ มันจะสว่างนิดๆไว้เปิดตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ นี่ตอนเปิดนะครับตอนเปิดกุญแจเนี่ย มันจะยังไม่ติดนะครับ ไฟไฟ แอล อี ดี เนี่ยไฟหน้าเนี่ยมันยังไม่ติดนะครับมันต้องสตาร์ทรถก่อนถึงจะติดนะครับ ก็เลย มันก็เป็นรูปแบบดีอย่างหนึ่งนะครับมันต้องสตาร์ทก่อนถึงจะติดนะครับ ถือว่าสว่างมากนะครับผมลองทดสอบขับในถนนสองเลนในสวนยางนะบอกเลยว่าคนตัดยางนี่ตกใจสว่างมาก จุดที่สามนะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ที่ปรับใหม่นะครับถามว่าปรับใหม่ในเรื่องอะไรนะครับขนาดของไอ้เครื่องนี่นะครับก็จะเป็นหกร้อยแปดสิบเก้าซีซีนะครับแรงม้าลงประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัวนะครับถามว่าเหตุผลที่ทำไมต้องลดขนาดของแรงม้าลงเนี่ยครับก็คือในตัวก่อนเนี่ยค่าไอเสียของเจ้า MT07 เนี่ยมันมันไม่ได้ผ่านค่ามาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับก็เลยพอมาไอ้เจ้า MT07 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยก็เลยต้องลดแรงม้าของมันนะครับความแรงของมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับยังเท่าเดิมอยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลดถึงขนาดว่าแบบเห็นผลได้ขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยค่าไอเสียของเจ้า MT07 สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ได้ผ่านค่า Euro ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยนี่ดีไซน์เครื่องเครื่องก็แบบสวยมากนะครับมีตรงนี้ด้วย ซี พี ทู นะครับนี่ Yamaha นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอย่างที่สี่นะอย่างที่สี่เนี่ยก็คือ จะเป็นตรงนี้นะครับดิสเบรกดิสเบรกที่ใหญ่ขึ้นนะครับถามว่าไอ้ดิสเบรกตรงนี้เนี่ยได้มาจากไหน <laughs> ได้มาจากของรุ่นพี่อีกนั่นแหละไปเอาของรุ่นพี่มาไอ้เจ้า MT09 เนี่ยขนาดเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยอย่างอย่างแรกเลยที่ผมบอกว่ามันคล้ายกับไอ้เจ้า MT09 เนี่ยเพราะเหตุผลนี้แหละมันเอาของรุ่นพี่มาใส่ก็หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ ต่อไปนะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็น Handlebar นะครับจุดใหม่ Handlebar ตอนนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งดุ้นเลยนี่นะครับตรงนี้ Handlebar นะครับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่มาเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหล็กแต่ตอนนี้เนี่ย โดนปรับมาให้เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้ เบาขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย ควบคุมรถเนี่ยได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็หัวแบบเบามาก มันไม่ได้เบาจนขนาดหัวสั่นนะครับแต่ว่ามันเบาแบบประมาณนั้นเราสามารถมุดเข้าไปได้ง่ายมากนะครับ มันเหมาะมากนะครับสำหรับการขับในตัวเมืองนะครับผมลองทดสอบขับในตัวเมืองเนี่ยบอกเลยว่ามันมันขับง่ายนะฮะมันมุดง่ายแล้วก็มันไม่ได้ปวดเมื่อยต้นแขนด้วยนะครับไอ้เจ้าตัว MT07 ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันเบามือมากนะฮะ สำหรับจุดต่อไปนะครับจุดที่ได้ปรับเปลี่ยนก็คือจะเป็นตัวเรือนไมล์ถามว่าเปลี่ยนตรงไหนโอเคผมมันจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับด้านในว่ามันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนี่เปิดมาถึงอย่างหล่อครับอย่างหล่อ หล่อหนัดบอกเลย นี่ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยโดนเปลี่ยนมาใหม่ เหตุผลที่โดนเปลี่ยนนะครับมันมันเขาบอกว่ามันมองยากนะครับ ไอ้เจ้าตัวเก่าเนี่ย เดิมๆเนี่ยภาพพื้นหลังเนี่ย background เนี่ยของมันเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแล้วตัวอักษรเนี่ยมันดันเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำ ผมว่ามันมองยากจริงๆนะฮะตอนขับกลางวันเนี่ยคือแบบ เหมือนดวงอาทิตย์สว่างแบบจ้ามาเลยแล้วทีนี้ส่องเข้าเข้าเข้าไอ้ตัวเนี่ยตัวเรือนไมล์เนี่ยบอกเลยว่ามันดูไม่เห็นแต่พอมาเจ้าตัวนี้เขาเล็งเห็นความสำคัญนะครับ ว่าเออควรเปลี่ยนแหละ ก็เลยได้เปลี่ยนให้นะครับเป็นพื้นหลังสีดำหน้าจอข้อมูลที่แจ้งเตือนต่างๆเป็นสีขาวนะครับตรงนี้นะครับก็จะบอกนะครับความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นี่ จะบอกความเร็วนะครับว่าเราขับความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขวามือตรงนี้ขวามือล่างนะครับก็จะเป็นบอกเกียร์นะครับ แจ้งเตือนสถานะเกียร์ว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์ไหนแล้วเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอกเวลานะครับตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้วอีกสองนาทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะบอกน้ำมันนะครับน้ำมันว่า ตอนนี้น้ำมันคุณเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ในถังนะฮะ โอเคตอนนี้ผมตั้งค่าไว้เป็นอย่างอื่นอยู่นี่นะครับผมจะลอง ปรับดูนะครับกดปุ๊บตอนนี้เปลี่ยนละนี่นะครับมันจะเป็น บอกสถานะของ เขาเรียกว่าองศานะครับความร้อน อากาศทั่วๆไปนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็ระยะทางในการขับขี่นะครับตอนนี้ผมขับคันนี้นะครับขับไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ได้ขับมากเท่าไหร่ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วตรงนี้จะวัดความเร็วเครื่องนะครับอัตราเร่งของเครื่องเครื่องยนต์นะฮะ จุดต่อไปนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยก็คือแต้ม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 ใหม่เลยมาใหม่เลยแบบแตกต่างจากของรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นหัวกลมอยู่มารอบใหม่เนี่ยเป็น แอล อี ดี นี่ ชัดมากเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ นี่ สว่างมาก อันนี้มันเที่ยงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยแบบ มองไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนที่ผมลองขับตามหลังเนี่ย สว่างมากนะครับ สว่างแบบสว่างจริงๆ แล้วก็มันดีไซน์มาให้รูปแบบขนาดเล็กนิดเดียวนี่ขนาดมือผมนี่ เท่ากันเลย มันก็สว่างสามารถมองเห็นได้ระยะแบบไกลๆก็มองเห็นแล้วนะครับ เราดูด้านหน้าเลยนะ เดี๋ยวพามาให้ดูด้านหลังฮะ นี่ด้านหลัง เจ้า MT07 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะเป็นสีสันและไลท์กราฟิก ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ที่ผมได้มานะ จริงๆเนี่ยมันจะมีสองรุ่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ที่ผลิตมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบ body ตรงนี้สีเทานะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยวงล้อเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ ถ้าใครได้เห็นรูปแบบเดี๋ยวผมจะโชว์โชว์รูปให้ดูนะครับ ใน ในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ว่าสองรุ่นที่กำลังที่มาใหม่อยู่ตอนนี้นะครับ ผมได้ตัวนี้มา แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเทาแล้วก็ล้อสีส้มนะครับ จุดต่อไปนะครับ ที่เจ้า MT07 ของเราปรับเปลี่ยนมาตลอดกาลนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ยาง ยางมิชลิน ออกมาทุกรุ่นนะครับ เปลี่ยนทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นมิชลินเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะเป็นรถไฟของไอ้เจ้าตัวเก่าเนี่ย ก็เจ้าเกนสองเนี่ยจะเป็นมิชลินรถโฟนะครับ ซึ่งพอมาตัวใหม่เนี่ย ก็จะเป็นมิชลินรถไฟก็อัปเดตตามตามยางตามตามตามรุ่นของมันเลยนะครับนี่ รถไฟ นี่นะครับ มันตีลังกานี่นะผมตีลังกาให้ก่อนนี่นะ บอกเลยได้ยางดีนะครับขับขี่ ด้วยความเร็วก็ยังได้นะ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็รีวิวรถไอ้เจ้า MT07 นะครับของค่าย ยามาฮ่า นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมไบเกอร์พาเที่ยวก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ see you จุ๊บจุ๊บ